เรามีเวลาแค่อีกหนึ่งชั่วโมงกับอีกเก้านาที เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างกันแล้ว หนูขอขอเงียบนิดนึง
นี่ตอนนี้เราส่ง นี่ นี่ ส่งแล้วนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลอู่ทองนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภออู่ทองนี่เองค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมกับผู้สูงอายุของโรงพยาบาลนะคะ กิจกรรมของคุณครูวันนี้มีมากมายเลยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมสัมผัสกิจกรรมกันนะคะ ว่ากิจกรรมของผู้สูงวัยนั้นทำอะไรกันในโรงพยาบาลแห่งนี้ เราจะมีการประชุมกันทุกเดือนนะคะ แต่ละเดือนนั้นก็มีกิจกรรมหลากหลายค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าสัมผัสตั้งแต่จุดแรกของการเข้ามาในโรงพยาบาลเลยนะคะ ว่าคณะของผู้สูงวัยนั้นทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลย เดือนนี้ก็เช่นกันนะคะ คณะผู้สูงอายุของโรงพยาบาลอู่ทองก็เข้าประชุมกันนะคะ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลอู่ทอง ส่งรถรถรางมาบริการให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยที่ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุในการเดินทางไปและกลับเพื่อมาประชุมประจำเดือนของทางโรงพยาบาลอู่ทองค่ะ
เมียใครไม่สาวอะเมียกูสาวคนเดียวเห็นไหม พวกมึงตั้งแต่
และยิ่งไปฝ่านั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลอู่ทองนะคะ ซึ่งอนุเคราะห์ให้คณะผู้สูงวัยของเรานั้นได้ใช้ลิฟต์เพื่อเข้าห้องประชุมนะคะ ชั้นสี่ค่ะ ถ้าไม่ได้รับความอนุเคราะห์จากทางโรงพยาบาล คณะพวกเราคงเดินขึ้นมาประชุมบนห้องประชุมนี้ไม่ไหวแน่นอนเลยค่ะ วันนี้การประชุมจะพิเศษฝ่าทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันนะคะ จึงต้องมีการทำเอกสารมากมาย เมื่อเสร็จแล้วก็มาร่วมกันนะคะ สวดมนต์ก่อนที่จะเข้าวาระประชุมค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สมศักดิ์อ่ะคราวนี้รบกวนนิดนึงนะคะ ตอนนี้สิบโมงแล้วค่ะ เรายังไม่ได้เริ่มกิจกรรมในชมรมของเราเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีไม่มีไม่มีการให้ อ่าสาระความรู้อะไรเลยนะคะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเก่าๆของพวกเราค่ะ ที่จะต้องมาแจ้งให้ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีเวลาแค่อีกหนึ่งชั่วโมงกับอีกเก้านาที เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างกันแล้ว หนูขอขอเงียบนิดนึงนะคะ ส่วนท่านที่ลงทะเบียนด้านซ้ายมือก็ลงไปนะคะ อ่ะคนนี้ก็เดี๋ยวหนูแจ้งเรื่องการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเดือนที่แล้วก่อนนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่เราต้องการสมาคมของกับอบจ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคณะของ ครูก็เข้าร่วมประชุมนะคะ
อบจคืออะไรทราบใช่ไหมคะ
ก็เป็นการรับทราบ
เอ่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีกองทุนก้อนใหม่
ในการประชุมทุกเรื่องที่ผ่านมาในครั้งที่แล้ว
สำหรับในการดูแลพัฒนาการผู้สูงอายุ
ว่าเราดำเนินการอะไรไปบ้าง
แล้วนะคะเดี๋ยว
และวันนี้กิจกรรมหลักของเรา
โครงการเพื่อความ
ก็คือ
งานไปทำอะไร
คณะของเราจะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันค่ะ
ตามด่านไหมคะ ตามด่านสนามรอบค่ะหรือไม่ค่ะ
ก็มีการเตรียมเอกสารหลักฐานพร้อมที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกัน
อยู่ที่หมอ
ชั้นล่างนะคะ ในห้องฉีดวัคซีนค่ะเพื่อนๆ
ฉีดแล้วใช่ไหมเจ็บไหม ไม่รู้ตัวเลยเนาะ
ไม่รู้สึกเลย
อืมอืม
ไม่จี๊ดไม่อะไรเลยนะ
เออไม่รู้เลยจริงๆอืม
กิจกรรมของคณะคุณครูยังไม่จบสิ้นนะคะ ก็ตอนช่วงเช้าเราไปทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องจิตอาสาก็คืองานของอสมเป็นวันเดียวกันแต่มีงานสองงาน วันนี้เราก็ได้กำหนดส่งงานของอสมทางแอปพลิเคชันนะคะ มีหลายเรื่องเลย เรื่องที่จะต้องส่งก็มีเกี่ยวกับเรื่องยุงลายแล้วก็อสมหนึ่งเป็นการรายงานไปทางแอปพลิเคชัน โดยเราก็จะต้องทำพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วอีกงานหนึ่งก็นี่ค่ะ งานนี้ก็เป็นการเยี่ยมบ้าน เป็นการเยี่ยมบ้าน เดือนหนึ่งเราจะมีหน้าที่เยี่ยมบ้านในในในความรับผิดชอบของเราก็สี่หลังค่ะ เดือนละสี่หลังนะคะ เราก็จะต้อง
อสมหนึ่งนี่จดเลยนะคะ
ทำรายงานค่ะ อ่าทำยังไม่เสร็จค่ะ เราก็จะต้องงานของอสมจะต้องมีทุกเดือนก็คือต้องทำวาระประชุม อ่าปกติเราจะต้องประชุมกันทุกเดือนในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้น เราก็อ่ารู้สึกว่าจะประชุมน้อยครั้ง เราหลีกเลี่ยง เราก็เลยมาประชุมกันทางอ่าทางไลน์นะคะ แต่เดือนนี้เราไปประชุมจริงค่ะ เราไปประชุมที่เทศบาลตำบลอู่ทอง รายงานการประชุมก็เสร็จสิ้นมาตรงนี้ค่ะ นี่ก็คณะของเราก็กำลังทำงานกันนะคะ ปกตินะคะ เราก็จะต้องไป อ่า ดูสุขภาพของ เอ่อ ชุมชนที่เรารับผิดชอบ แต่วันนี้นะคะ เราถือโอกาส เราก็มาเช็คสุขภาพกันเองเลยนะคะ ค่ะ กลุ่มของเรา ลอง ลองดูสิคะว่าความดันเป็นอย่างไรบ้าง ฟังไม่ออก เป็นได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เก้าสิบ เจ็ดสิบ นี้เราผลัดกันนะคะ ผลัดกัน เช็คสุขภาพโดยการวัดความดันนะคะ ว่าเราจะดันทุลังกันขนาดไหน <laughs> กดเลย อ่า มาดูสิคะ ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบหก อ่ะ ลอง
แล้วเด็กหนุ่มเออ
อ่าโอเคค่ะ เราก็ เราก็เอาลองก้มดูสิว่าของเธอเท่าไหร่
โอ้เจ็ดสิบสอง
<laughs> อันนี้ต้อง <laughs> ต้องขายหนังแล้ว ไอ้ขายอะไรไขมัน
ขายไขมัน
แล้วของคุณติ๋มล่ะ ของคุณติ๋มเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า
ว้า